เราคุยกับพี่พศก่อนเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม
ซึ่งแน่นอนส่วนตัวผมเห็นหน้าหนังแล้ว รู้สึกว่าโอ้โหน่าดูมากมันดูแบบเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่แตกต่างจากพี่พจน์อานนท์ในแบบฉบับเดิม
ครับคือโปรเจกต์นี้จริงๆอ่ะเราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
ๆฮะ
ปีที่แล้วตอนต้นปีอากาศกำลังหนาวช่วงหน้าหนาวพอดี
ครับ ครับ
นะฮะธันวามกรากุมภาพันธ์ตอนแรกจะเข้าเมษา
ฮะ
แล้วก็เจอโควิดมาก็ยาวเลย
ครับเพราะจริงๆเราคุยเรื่องโปรเจกต์หนังเนี้ยตั้งแต่ก่อนปีที่แล้วอีก
ใช่เราคุยกัน
แต่เริ่มถ่ายทำเนี่ยต้นปีที่แล้ว
ใช่เราก็คุยกันเราก็ไปปรึกษากับคุณแม่เอื้อนะครับแล้วพี่เอกสามคน
ครับ ฮะ
ก็อยากทำหนังอะไรที่มันฉีกแนวบ้างไม่งั้นจะเป็นพจน์อานนท์หอแต๋วแตกตลอดเวลา
ครับผม
เราก็เลยทำหนังอะไรที่มันเกี่ยวกับ ความรักของเพื่อนคือหลายๆคนจะมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นวายนะฮะจริงๆมัน
ยังไม่ได้ถามเลยนะเราตอบเองหรือเปล่า
เอากูก็พูดไปแล้วอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวดิ
น้องไม่ต้องไปคิดนะพี่ไม่ได้พูดเมื่อกี้นี้
ยังไม่ได้ถามเลยนะเราตอบเองหรือเปล่าเนี่ยคนไม่ได้เข้าใจแบบนั้นเลยนะแค่ ไม่มีนางเอก
ไม่มีนางเอก
ครับ
เพราะว่านางเอกกลับบ้านดึกไม่ได้ก็เลยไม่เอา
ครับผม เราก็เลยเอาเนี่ยแหละผู้ชายบอยๆ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นแบบแก๊งความรักของเพื่อน
ครับผม เป็นหนังลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
ครับผม
จุดเริ่มต้นคืออยากทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิม
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วก็เลยได้เริ่มทำภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มาที่ไปของบทล่ะ
ที่มาที่ไปก็คิดกันตั้งนานตอนแรกจะทำอีกเรื่องหนึ่งตอนแรกจะทำอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอีตอกปีล็อก
ฮะ ฮะ
อีตอกปีล็อกอีตอกปีล็อกนะฮะเป็นหนังเกี่ยวกับ
ครับ
กาญจนบุรีอ่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีตอกปีล็อกอะไรนี่แหละอีล็อกล็อกสักอย่างเนี่ยแล้วก็
ครับ
เราก็เปลี่ยนมาทำบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงเพราะว่า
ฮะ
ช่วงนี้กระแสนี้กำลังมาแรงแต่ของเรามันไม่ได้ออกอย่างนั้นเอากูตอบอีกแล้วอ่ะถามเสร็จ
เนี่ยเราอีกแล้วเราก็จะไปขยี้ตรงจุดนี้ไม่ได้เอางี้ดีกว่า เท่าที่ผมดูเนี่ย
ครับ
ถ้าถามผมผมว่ามันคือหนัง แอคชั่น
แอคชั่น
หนังแก๊งสเตอร์
หนังดราม่าแอคชั่นโรแมนติก
แต่ถ้าเกิดในแนวจำกัดความของภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับพี่พจน์มันคือแนวไหน
ก็โรแมนติกดราม่าแอคชั่น
โอ้โหมาครบเลยนะ
มาครบเลยครับแล้วก็มีอาจจะไม่มีตลกเลย
เฮ้ย
นะไม่มีเลยไม่มีเลยมีอาจจะยิ้ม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 กันเฉยๆ
จริงๆเหรอเพราะว่าทุกเรื่องของพจน์อานนท์เนี่ยทุกคนเข้าไปดูจะมีเสียงหัวเราะจะมีขำแน่ๆ
ครับถ้าเรื่องนี้ใครขำให้ตบหน้าเลยไม่ขำ
แต่เรื่องนี้ไม่มีเลย
<laughs> ห้ามขำครับเพราะว่า
อย่าตามตัวหานะตอนหนังฉายอย่าตามตัวหานะบอกได้คำเดียวแต่ไม่ตลก
ครับมีแต่ ไม่ตลกครับเป็นหนังที่ต้องดูครับเพราะว่าบอกให้เลยว่าไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าหนังมันจะดำเนินเรื่องยังไง
ฮะ
นะฮะ ครับผม
ระหว่างหนัง comedy
ครับ
ที่พี่พศทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นหลักร้อยล้าน
ครับผม
ข้ามมาหนังแอคชั่นพี่ว่าแบบไหนยากกว่ากัน
หนัง comedy ยากกว่าเยอะครับเพราะหนัง comedy เนี่ย เส้นคนเราไม่เท่ากันนะเส้นตื้นนะบางคนเส้นตื้นบางคนเส้นไม่ตื้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ บางคนแค่แตะก็ฮาละ
ใช่เราก็เลยเป็นอะไรที่เป็นศาสตร์ที่ยากมากนะฮะสำหรับพี่นะเพราะว่าแต่ได้ทำหนังตลกมาตลอด
อ่า ฮะ ครับ
แต่พอหนังอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าทำแบบสบายๆชิวๆเดี๋ยวถามดาราเสร็จถ่ายแบบชิวๆมากไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรไปเรื่อยๆใช
เออ เพราะมันมาจาก inner มัน่มาจากความรู้สึกของตัวละคร
ใช่แล้วเรา
นะฮะ
ทำเรื่องดาราบ้างไหม
อยากทำกันพี่ <laughs> นะฮะเอาพูดถึงดาราถามเลย
พูด ถึงดาราก็ได้น้องบาสมาก่อนคนแรก
คือพี่ cast ตัวนักแสดงยังไงเพราะเราจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยเคยร่วมงานกับพี่แล้ว
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าคนคุ้นเคย
ก็คุยกับน้องบาสคุยกับแบบพี่โอสตาร์ฮันเตอร์นะฮะก็บอกว่า
อืม ครับ ฮะ
อยากได้น้องบาสมาเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่เปลี่ย
แล้วเปลี่ยนจริง
นมากในหนังยิ่งเปลี่ยนกว่านี้อีก
ฮะ
ไม่มีความหล่อเลยในหนังนะครับ
อ่ะ
ฮะเพิร์ธก็เหมือนกันเราก็ไม่ให้หล่อเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเพิร์ธกับบาสเนี่ยจะแอบไปแต่งหน้าทำผมตลอดเวลาถ่าย
ครับ ฮะ ตอนถ่ายแล้วก็แอบไปเติมอย่างเงี้ยเหรอพี่
มันอยากไปเติมพอเติมปุ๊บพี่เห็นปุ๊บลบออกเดี๋ยวนี้ประจำสองคนนี้
อ๋อเพราะว่ามันไม่ได้ในหน้าหนัง
ใช่ไอ้แนทก็เหมือนกันแอบเติมพวกนี้ชอบแอบเติม
เราไม่ให้แต่ง โอ้โห
แล้วเราบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องลบออกแล้วก็เอาน้ำมันมันทาแล้วก็ฉีดเหงื่อ
เออเออ อ๋อเหรอ
ทาแล้วก็แต้ให้มันมอมแมม
แล้วเผลอก็ไปเติมอีก
ไม่เผลอมันก็เติม
ไม่เผลอก็เติม
กินข้าวอยู่มันก็แอบ
เออ
มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บอะไรเงี้ยเราก็เอาหน้าเละตลอดเรื่องเลยแต่เละแบบเท่มากใครที่ไม่เคยเห็นเพิร์ธกับบาสในเรื่องนี้คือบอกเลยว่าเท่มากเท่แบบไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้โห ฮะ โอ้โห
ฮะ
ทุกคนรอดูกันเพียบเลย
เราดูไม่รอดูได้ไงซื้อตั๋วแล้ว
นะฮะ ครับพี่พูดขนาดนี้แล้วจะไม่เชิญเลยก็ไม่ได้แหละ
เดี๋ยวสิมันมีแนทอีกคนหนึ่ง
เอาล่ะ ใช่
แนทเป็นบุกอีกคนหนึ่งที่มาเล่นที่เรา cast ไว้เพิ่งจบจาก
เน็ต
เน็ตเน็ต
เออ ไม่แปลก อยากบอกทุกคนว่าไม่แปลก จงภูมิใจไว้เถอะบาสกับเพิร์ธที่พี่เขาจำชื่อมึงได้
เพิร์ธกับพาร์ทไง
เออ
เรียกมาเราเพิร์ธกับพาร์ท
นะครับ จงภูมิใจไว้เถอะไม่แปลก
ใช่ แล้วก็เน็ต
เน็ต
เนี่ย
เออ
ก็จบมาจากอังกฤษใหม่ๆเลย
ครับ
แล้วก็เอาลงเล่นเรื่องนี้เลยพอเล่นเรื่องนี้เสร็จเอาละสิหาตัวโกง
ฮะ เออ
ไม่รู้จะเอาใครตัวโกงก็หาแล้วหาอีก
ครับ
ก็ได้เด็กตัวเองเลยไอ้นิกเพราะตอนนั้นทะเลาะกันอยู่
เออ ครับ
มันก็โกงอยู่เราก็เอามาเล่นเป็นตัวโกงเลย
เออเออ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะกลับมาก็กลับมาเป็นตัวโกงเลย
แล้ว ใช่แล้วถ้าวันนี้ถ้าใครดูแล้วไม่เกลียดไอ้นิกนะให้มาเหยียบหน้าพี่
คือไม่ได้แค้นส่วนตัว
ไม่แค่ส่วนตัว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้แค้นส่วนตัว
แค้นส่วนตัว
อ๋อ ก็เลยให้เป็นตัวโกงเลย
ใช่ไหมลองพลิกบทบาทเขาดูบ้างเขาบอก
แล้ว
ลองพลิกบ้างไหม
สงกรานต์มาไง
สงกรานต์มาแบบมั่วๆเพราะร้องเพลงประกอบไง ไหนๆมาแล้วมาร้องเพลงประกอบสงกรานต์เล่นให้กูหน่อยมันก็มาเล่นนะ
คือจ้างเขาให้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์
ใช่
แต่เอามาเล่นด้วย
ใช่ ก็เลยเป็นตัวโกงอีก
ครับดีครับพี่อ่ะพูดขนาดนี้แล้วเชิญนักแสดงนำของเราเลยดีกว่าครับปรบมือต้อนรับกับน้องเบิร์ดน้องเพิร์ธน้องนิกและน้องเน็ตครับ ครับ
เดี๋ยวมึงผิดที่มึงสองคนไปอยู่ฝั่งโน้นอันนี้เขาพระเอกแยกกัน
อ๋อต้องแยกกันแยกกัน
แยกกันแยกกันอ้าวเขา
แยกให้ดูให้รู้
นี่มึงดูหมากสิ
นี่ไม่ได้แค่ผู้กำกับนะเนี่ยต้อง marking กัน
เดี๋ยวนู่นหมามึงไอ้แนท
ขนาดนี้เลยเหรอจับปูใส่กระด้งเหมือนกันนะพี่พศนะ
โอ้โหอยู่ในกองยิ่งกว่านี้อีก
นะเอ้า
เผลอไม่ได้เผลอแต่งหน้าไอ้สองคนเนี้ย แต่งตลอด
ไม่มีพี่
เดี๋ยวผมจะให้โอกาสพวกคุณแก้ตัวแต่ก่อนอื่นเลยทีละคนเลยแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนรับบทเป็นใคร character ในภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงเชิญครับ
สวัสดีครับผมเพิร์ธธนพลครับรับบทเป็นบ้งครับ character ก็จะเป็นเด็กส่งยาครับ
เด็กส่งยา
ที่คิดว่าพอยหลักก็คืออยากจะเลิกจากงานนี้
ทำไมวันนี้คุณไม่แต่งตัวเหมือนในภาพยนตร์มา
หนังเรื่องใหม่เขาเล่นเรื่องพจมาน
ไม่มา
คือคุณรับบทเป็นเด็กส่งยาแล้วคุณแต่งตัวอย่างนี้ด้วยนะ
วันนี้เป็นเอเย่นใหญ่ครับ
อ๋อคุณเป็นเอ อ๋อนี่คุณเป็นเอนะอ๋อ
ครับผม
ไม่ธรรมดา
ประมาณนั้นฮะ
แล้วคุณไม่บอกผมผมนึกว่านี่เด็กส่งยานะ คุณไม่บอกผมที่ผมนึกอย่างนั้นแล้วนะเพราะคุณแต่งตัวมาเหมือนแบบแค่สั่งการอะ แต่จริงๆแล้วในเรื่องคือเป็นเด็กส่งยา
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ character ในเรื่องนอกจากเป็นเด็กส่งยาแล้วเป็นคนแบบไหนครับ
เป็นคนคือเราอะคิดจะเลิกจากการส่งยาเนี่ยครับซึ่งไอ้เข้าวงการเนี้ย
ครับ
มันมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่ามันออกยากครับ
เข้าแล้วมันออกยาก
เข้าแล้วมันออกยาก
แล้วมันออกไม่ได้
ออกยาก
นะฮะ
ครับ
คุณก็ส่งยาเขาเหรอ
ผมมาช่วยเขาครับ
ครับผมอ่ะน้องบาสแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนรับบทเป็นใครครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบาสนะครับรับบทเป็นเข่งครับผม
ครับ ในเรื่องคุณถูกกันไหม
อ่า
หรือรักกัน
แรกๆอาจจะมีแบบนิดนึงที่แบบ ครับหมั่นๆนิดนึง
ห้ามหันห้ามหัน
หมั่นหน้านิดนึง
เขามาแบบมาเดินตามผมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะอ๋อแต่คุณก็อยู่ในแก๊งกันคือเด็กส่งยา
ไม่ครับไม่ครับผมเป็นนักเรียน
คุณเป็นนักเรียน
ใช่ครับแล้วพอดีไปเห็นเขา
แล้ว
มีเรื่องราว อย่าเล่า นิดหน่อยนิดหน่อยต้องปูหัว
ไม่ได้ไม่ได้มึงไม่ต้องทำเสียงหล่อ
เออ เออ
ครับผม
เอาอยากรู้ให้ไปดูในเรื่องแต่เอาเป็นว่าในเรื่องนี้สนิทกัน
ดูในเรื่องครับ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้ อ่ะผมอนุญาตให้คุณแก้ข่าวก่อนที่จะไปคุณนิกนะคุณนิกเนี่ยโหวันนี้หน้าเขาแบดมาเลยเพราะเรื่องนี้พี่พศให้เขาเป็นตัวโกงคุณสองคนแอบแต่งหน้าในกองจริงหรือเปล่า
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่ มี ไม่มี
แน่นอนฮะ
ดูหน้าแล้วไม่เชื่อเลย
ไม่มี
ว่าพี่พศพูดจริง
ไม่มีจริง
จริงผมร่วงมาเส้นหนึ่งมันยังจับแล้วจับอีกเลย
เหรอโอ้ไม่ได้เลยนะ
ๆไม่เดี๋ยวไม่ continue ไง
อ๋อ
ใช่ไหมเออ
ข้ามไปฝั่งนู้นบ้างครับ ก่อนอื่นเลยบอกเน็ตก่อนเลยไม่ต้องรู้สึกแปลกเพราะว่าพี่พศเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวแฟนคลับเพิร์ธกับบาสเนี่ยสามารถกรีดเน็ตกรีดแนทกับนิกเน็ตได้นะ
เฮ้ยเน็ตกับนิก
แนทแล้ว
กรีดได้นะ
เออ
แนะนำใหม่ดูซิมีคนกรีดไหม
อ่ะเชิญครับแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนเลยครับ ทั้งคู่เลยครับ
ครับผมสวัสดีฮะนี่คุณอาทิตย์ปิ่นประดับครับผม
นี่อยากให้รู้ว่าแบดจริงๆเป็นไงดูเห็นไหมดูสาวๆก่อนโอ้ยแล้วบทเป็นใครครับนิกครับ
รับบทชื่อนิกครับผม
ในเรื่อง
ในเรื่องก็ชื่อนิกด้วยพี่
คือพี่พศเอาเรื่องจริงมาเขียนว่างั้นเถอะ
นั่นน่ะสิ
คือรู้สึกยังไงกับมึงก็เลยเอามึงมาเล่นอย่างนี้เลย
ครับผม
นึกชื่อไม่ออก
เอา character นิกเนี่ยแหละให้มาเล่นตัวโกงเลยรู้สึกไงบ้างที่ปกติเราเป็นพระเอกของพี่พศมาตลอดแล้ว
ครับ มันก็ท้าทายดีพี่
ฮะ
ใช่ครับผมก็ อยากลองปรับเปลี่ยนดูบ้าง
ครับแต่ว่าเรื่องหน้าเดี๋ยวกลับมาเป็น
โจร
ครับ
<laughs> นะฮะ character ในเรื่องเป็นไงครับ
ในเรื่องก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นลูกน้องพี่สงกรานต์นะฮะก็เป็นแบบว่า ลูกน้องนี่คือแบบเป็นเบอร์ต้นๆของเขาอะไรเงี้ยต้องแบบ
เป็นมือขวามือขวา
ใช่เป็นมือขวาของเขาแล้วก็ต้องมาตามแบบว่าขัดขวางความรัก
เป็นลูกน้องพี่สงกรานต์แต่เป็นลูกพี่ บง
ใช่ครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงครับ
จริง
อ๋อนี่เขาสั่งคุณเดินยาก็คือคุณต้องทำตามเขา
ประมาณนั้นฮะ
อ๋อโอ้โห
เล่นเรื่องเดียวกันเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ไม่งงนะพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะแขกผู้มีเกียรติไม่งงนะฮะน่าเป็นลูกน้องสงกรานต์แต่เป็นหัวหน้าของ เพิร์ธอีกทีนะ อ่ะนะครับแล้วก็คือในเรื่องนอกจากความ bad ของเราแล้วมีอะไรอีกครับสำหรับ character ตัวนี้
ครับผม
อะไรกันวะเนี่ย
มัวแต่คุยกับพี่พศอยู่พี่ขอโทษครับ ยังไงนะพี่
ความ bad ในเรื่องเรานอกจาก เป็นลูกน้องสงกรานต์แล้ว
ครับ
มีเส้นเรื่องเรามีอะไรอีก
คือเรื่องนี้มันจะต่างจากเรื่องอื่นนะฮะเรื่องนี้มีแบบใช้ปืนมีอะไรด้วยมีแบบคิวบูแบบแน่นมากสำหรับเรื่องนี้
เอ้ย ต้องไปเรียน
มีเรียนกับพี่พศครับผม
กับพี่พศ
บูกับพี่พศเลยฮะ
ผมกำกับคิวบูเองนะ
ครับ
จริงๆถามพวกนี้ดิ
โอ้โห
ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่
ทำไมเหมือนหาความแน่ใจวะ
ไม่กูถามมันว่ากูเก่งไหม
ระดับพี่พลนะ
นะฮะ ในเรื่องนี้ใครที่เพิ่งทำงานเดี๋ยวให้เนทแนะนำตัวก่อนแล้วกัน นะฮะ
สวัสดีครับเนสเสื่อมภพครับ
ทำไม มาทีหลังมันดังกว่าวะ
ขอบคุณครับ
มาทีหลังทำไมมันดังกว่าวะ
ก็ ครับผมรับบทเป็นไทยครับผมในเรื่องครับ
ไทย character เป็นยังไงครับ
ไทยก็ชัดเจนเลยครับเป็นคนรักเพื่อนครับผม
รักเพื่อน
ใช่ครับเหมือนกับมีอะไรก็เสียสละให้เพื่อนแล้วก็ยอมเพื่อนตลอดครับผม
ฮะ แล้วคุณทำอะไรในเรื่องนี้อยู่แก๊งไหนฝั่งไหน
ผมเป็นหน้าอย่างผมต้องเป็นคนดีป่ะครับ
อ้าวพวกคุณว่าไงล่ะเขาถามอ่ะทำไมไม่ตอบกันล่ะหน้าอย่างเขาควรเป็นคนดีไหมครับ
ไหมครับ
หล่อด้วยดีด้วยแต่อย่าถามพี่นะ เพราะถามพี่พี่จะตอบอีกอย่างพี่บอกว่าดีเหมือนกันดีไหม
ควรเลยครับพี่
ครับผมไอ้นี่ยิ้มทำไม ครับนี่ยิ้มทำไมนี่คือ character ในเรื่องเรา
ใช่ครับผม
ก็คืออยู่ฝั่งค้ายาเหมือนกัน
ไม่ครับอยู่ฝั่ง บงครับผม
เอาเหรอ
ครับ
อะไรกันวะเนี่ยจำชื่อเรื่องกันไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่พี่ มัน1 ปีแล้ว
มัน
เป็นปีแล้ว
1 ปีแล้ว
ด้วยความว่าเราถ่ายไว้2 ปี
ปี
เกินปี
อ๋อเราถ่ายไว้นานแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
จนขนาดบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทแต่มึงชื่ออะไรวะ อย่างเงี้ยเหรอ
ถ่ายไว้ครบปีพอดี
อ๋อเหรอ
ช่วงนี้เรากำลังถ่ายอยู่ตอนหนังเข้าในมกราเนี่ยเราจะปิดกล้องแล้วเราจะฉายเมษาเราก็เลื่อนมาเพราะเจอโควิด
ฮะ ฮะ ครับ เนี่ยใครไม่เคยทำงานกับพี่พศเรื่องนี้คือเรื่องแรกยกมือครับ
ผมเคยไปแวบๆเฉยๆอ่ะอันนี้เรื่องนี้เรื่องแรกเรื่องแรก
นั่นไม่ได้เรียกว่าเล่น
สองท่านนั้นเด็กพี่พศอยู่แล้วแน่นอน ไม่ต้องสงสัยนิกยังเป็นเด็กพี่พศครับ ทุกท่านครับอย่าเพิ่งสงสัยแค่มีแบบชึบชับชึบชับแต่ยังเป็นเด็กพี่พศนะครับสองท่านนี้ครับการทำงานครั้งแรกกับพี่พศอานนท์เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ครับ ไม่ใช่ไม่ได้อย่างที่คาดไว้
เฮ้ย
ไม่ได้แบบที่คิด
ไม่ใช่ไม่ได้อย่างที่คิดคือ
คุณช่วย พี่พศครับคุณกำลังลามมาที่นักแสดงในการตอบคำถามแล้วนะครับผมเริ่มสับสนแล้วนะครับ
ครับพี่ ด้วยผมแบบ
ไม่ได้เป็นแบบที่คิด
ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่คิด
ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้
ใช่ใช่ตอนแรกผมคิดว่าแบบพี่พศเขาดุมากๆด้วยเห็น จากในจออะไรแบบเนี้ย
ฮะ
แต่พอเจอตัวจริงเขาน่ารักครับ
ครับ
น่ารักมากครับ
ตลก
ใช่เหรอครับเพิร์ธใช่เหรอครับ
ตลก จริงครับ
น่ารักครับน่ารัก
ครับ
แล้วพอเราต้องมาเล่นหนังพี่พศแล้ววันแรกที่เขาติดต่อไปแล้วบอกว่ามันเป็นหนังแอคชั่น
ครับผม
แต่ภาพของพี่พศนี่คือ comedy มันตลอดคุณรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะผมติดตามผลงานพี่พศเพราะว่าพ่อแม่ผมด้วย
ฮะ
ตั้งแต่จริงๆพี่พศอ่ะเขาเคยทำหนังแนวนี้มาก่อนคือ18ฝน
ครับ ใช่ ใช่
ก็มีดูมาบ้างครับ
ครับ
ชอบครับ
ชอบแล้วพอพี่เขาต้องมากำกับแอคชั่น
ครับ
ใช้ปืนกับเราเราเป็นไงบ้าง
เออสนุกดีครับ
สนุกดี
เป็นอะไรที่แบบใหม่สำหรับเรามากๆ
ท้าทายมาก
ครับผม
นะฮะบาสล่ะครับ
โหเรื่องอุดนะครับเรื่องนี้โหดสุดๆเลยครับ
เพราะว่าคุณนี่พี่พศบอกว่าไม่ให้หล่อเลยอะ
ใช่ครับหน้านี้ไม่เคยใส่เลยครับ
นะฮะ ไม่เคยใสเลย
มีแต่แผล
มีแต่แผลตลอดทั้งเรื่องแล้วคุณบอกคุณเป็นนักเรียนในเรื่อง
ใช่ฮะ ใช่ครับ ก็นั่นแหละก็ไปช่วยเขาก็เรียบร้อยเลย
ก็โดนตลอด
เรียบร้อยเลยครับใช่
นะฮะแล้วสองคนนั้นเขาหน้าใสกิ๊กอย่างนี้ตลอดเลยแล้ววะ
หน้าใสครับเขาไม่ค่อยโดนอะไร มีแต่พวกผมเลยโดน
สองคนนั้นก็อาศัยโบท็อกครับ
คือเขาเป็นตัว A ตัวใหญ่แล้ว
ไม่เด็กพี่ก็ต้องฉีดโบท็อกเหมือนพี่
พี่จะให้ผมม้วนยังไงวะเนี่ย ฉีดโบท็อกซ์เหมือนพี่เนี่ยแล้วก็ทำงานกับพี่พศแบบจริงจังเรื่องแรกเต็มเรื่องบาสรู้สึกไงบ้าง
โอ้ มัน หาแบบนี้ได้ยากมากครับผม นัดตี 5แบบน็อกกันอีก โอ้โห
เดี๋
ถ่ายกันโหดมาก
ยวคุณช่วยเว้นการพูดด้วยนัดตี 5แล้วน็อกนี่คือหมายถึงว่า
ถ่ายน็อกไปถึงอีกวันนึง
อ๋อถ่ายครบรอบเลยอีกวันหนึ่งเลย
ใช่คือ เราไม่เคยเจออย่างนี้
แล้วพี่กำลังไม่ได้ว่าอะไรพี่พศใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกว่าเรา
ไอ้พวกนี้มันพวกประเภทจำได้แค่4 ทุ่มพอ 4 ทุ่มมันจะไปแล้วพวกนี้
ใช่ใช่
อ๋อ 4 ทุ่มคือเวลาเลิกกอง
ใช่
ใช่
แต่พี่พศไม่
ตี 4
ไม่ 8 โมงพี่พศ
ก็คือ ข้ามไปเลย
8 โมงเงี้ยมีครับขับรถไล่กันเงี้ย
8 โมงเช้า
ใช่
ถึงเช้าเลยครับ
บางทีขับรถไล่เนี่ย มันรู้สึกจะตี 5แล้ว เราก็ง่วงเราก็กลับก่อนก็ให้ผู้ช่วยช่วยกำกับมัน
อ๋อแล้วพี่ไม่คิดว่านักแสดงง่วง
กูอายุเยอะแล้ว
เพราะฉะนั้นรับรองว่าเรื่องนี้ครบทุกรส
แต่ออกมาสนุกนะออกมาสนุก
แอคชั่นจริงๆ สนุกแน่นอนเดี๋ยววันนี้ทุกท่านนะฮะจะได้พิสูจน์กันแล้วครับและแน่นอนนะครับ27
ครับผม
มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะฮะพูดคุยแบบนี้ผมเชื่อว่าเราจะไม่ได้เนื้อเรื่องอย่างแน่นอนเพราะว่าพี่พศก็จะไม่ให้เล่าอยากให้ทุกคนได้ดูด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นผมถามงี้ละกันในฐานะของ ผู้กำกับและนักแสดงอยากให้ทุกคนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยว่าดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วได้อะไร พี่พศคนสุดท้ายเลยให้น้องๆก่อน อ่ะ
ได้ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับผมก็แน่นอนครับเป็นหนังเกี่ยวกับเพื่อนแน่นอนครับเหมือนกับ คือเน้นมองว่าแต่ละคนมีมุมมองของเพื่อนแตกต่างกันครับผมก็ในตัวละครไทยก็มีมุมมองรักเพื่อนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับผมก็ถ้าใครมีมุมมองอย่างนี้ก็เหมือนกับน่าจะอินนะครับผม
ครับ
ครับผม
แต่ยืนยันนะว่าเรื่องนี้ไม่วายนะ
ต้องดูเองดีกว่าครับผม
ต้องไปจิ้นกันเอง
ครับผมนะฮะนิกครับ
ครับผมก็เรื่องนี้ก็เป็น บาสกับเพิร์ธก็เล่นหนังเรื่องแรกด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ผมก็พลิก character มาเป็นตัวร้าย
ครับ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผม
น่าสนใจมากเพราะว่าชีวิตของนิกเขาผ่านมาภาพยนตร์ตลอด นะครับและนี่ถือว่าเป็นการพลิก character โดยคุณพจน์อานนท์อีกแล้ว
ตัวจริง เลวยิ่งกว่าในหนัง
เนี่ย เดี๋ยวก็มีเรื่องให้พี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์ต่ออีกบาสครับเชิญครับ
ครับก็พลิกบทบาทครั้งแรกนะครับผม ก็อยากให้
มาดูกันเยอะๆแล้วก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเพราะว่าพวกเราก็เต็มที่นักแสดงทีมงานทุกคนเต็มที่ครับยังไงฝากด้วยครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับ
ครับ
ครับก็อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปนะครับก็เรื่องนี้ครบรสแน่นอนครับไม่ว่าจะโรแมนติกดราม่าแอคชั่นนะครับผม
ครับ
ได้ดูสมใจแน่นอนนะฮะยังไงก็อยากจะฝากภาพยนตร์บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงด้วยนะครับ
ครับ เล่นกับบาสเป็นไงบ้าง
สนุกพี่คือเรารู้จักกันมานานแล้วครับ
เออเออสบาย
แต่ไม่มีโอกาสสบาย
สบาย
เล่นสบายเลย
ครับ แอคชั่นจัดเต็ม
หมายถึงเล่นหนัง
แน่ไง
เล่นหนังครับ <laughs>
เอา
โอ้
ครับ
พี่พศครับ ปิดท้ายครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับหยุดหัวเราะกันสักแป๊บหนึ่งนะหยุดหัวเราะหมายถึงว่าหยุดดูหนังตลกของพี่สักแป๊บหนึ่งมาดูอะไรที่มันจริงจังบ้างแล้วจะรู้ว่าอันนี้คือตัวตนของพี่จะเป็นแบบนี้แล้ว18ผลแบบอะไรแต่ส่วนใหญ่ไปเสนอโปรเจกต์จะได้ทำแต่หนังตลก
ครับ ฮะ
จน เมื่อก่อนเกือบได้เป็นพจน์เชิญยิ้มแล้วพอดีไม่เอาก็เลยกลายเป็นพจน์อานนท์
ครับ
ฮะแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยจริงๆหนังเรื่องนี้เขาจะเฟสวันที่26
ฮะ
หัวเราะหาอะไร คนเงียบกริบเลยอีห่า กูอุตส่าห์เล่นกูไม่เงียบกริบเลย โอ๊ยตายแล้วเอาไปวันที่ตอนแรกจะเฟซวันที่26ใช่ไหมครับแล้วเราก็
ครับ
ให้ดูวันนี้เลยดีกว่า
ฮะ
24เพราะว่ามันมีเวลาเขียนชมอีกประมาณ3วัน
ครับ
นะครับก็รีวิวช่วยรีวิวช่วยโปรโมทกันหน่อยเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกของ2คนนี้นะครับแล้วก็เป็นหนัง ของเรื่องหลายๆเรื่องของ3คนนี้นะฮะยังไงก็ช่วยรีวิวกันหน่อยนะฮะดีไม่ดีก็รีวิวให้ดีไว้นะครับเพราะว่ามีเวลาด่าพี่อีก2วันกว่าหนังจะฉาย
ครับ ฮะ ครับ
นะฮะต้องไม่ใช่ด่านะน้องหมายถึงเชียร์ช่วยกันเชียร์หน่อยเพราะว่าเราฉาย27คนจะได้ออกมาดูเยอะๆนะครับเพราะว่าลองดูหนังอีกแนวหนึ่งของพจน์อานนท์บ้างนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านเลยนะครับ
อืม ครับ ฮะ อืม ครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทครับในหน้าหนังนะฮะของประเทศไทยโดยพจน์อานนท์นะครับใครที่เคยพิสูจน์มาแล้วจากภาพยนตร์ตลก comedy ลองมาดูแบบนี้ดูบ้างครับ 27 มกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์เป็นกำลังใจให้กับน้องๆสำหรับวันนี้ฮะยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนในการประชาสัมพันธ์แล้วก็รวมไปถึงเหล่าแฟนคลับทุกท่านที่ชมแล้ววันนี้อย่าลืมเขียนรีวิวด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าพลังโซเชียลมันช่วยได้จริงๆ ขอบคุณมากๆครับทั้งพี่พจน์อานนท์ครับผู้กำกับของเราและนักแสดงทั้ง 4 ท่านครับ ขอบพระคุณครับ